สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะก็มาเจอกัน EP 6เนาะ EP นี้ก็คุยสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยนะ เพราะว่ารอบนี้ผมถ่าย คือผมทำเวลานะ คือ ตรงไหนถ้ามันไม่มีเรื่องคุยก็ จะรีบๆจบจากช็อตนั้นแล้วก็รีบเปลี่ยนที่เลยนะเพราะว่า รอบที่แล้วที่มาถ่ายก็คือแบบมาถึงก็ช้าใช่ไหมแล้วเราก็คุยติดลมไปเยอะหน่อยก็สาย เนี่ยรอบที่แล้วอ่ะถ้าฝนไม่ตกนะแล้วผมถ่ายคลิปแก้ที่บางแสนกับวรรณภาให้นะผมน่าจะได้กลับบ้านเกือบ 9:30 อ่ะเพราะรอบที่แล้วเนี่ยที่ฝนตกอ่ะผมถ่าย EP สุดท้ายก่อนที่ว่าจะไม่ได้ถ่ายโตนะ ที่ว่าเป็น EP คุยกับ FC ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ นะ ผมไปถึงบางแสนน่ะ 8:30 นะ 8:30 แล้วอ่ะแล้วผมก็คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเพราะกลับไปบ้านเลย แล้วก็ไม่รู้ฝนจะหยุดเมื่อไหร่ไง ก็เลยกลับออกไปเลยนะ ถึงบ้านตัวเองอ่ะเกือบ 10:30 นะ อันนี้ก็คือผมมาธุระนะมาธุระที่กรุงเทพก็มีโอกาสก็ได้มาแต่น้ำมันรถก็ไม่มีใครเติมให้นะ เอาแม่งน้ำมันคาถังอะวิ่งมา น้ำมันคาถังวิ่งมาแล้วก็ นานๆมาทีนะ ผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ใช่ ก็ได้ไปไหมเนาะเราเนี่ย ก็จะไม่ใช่เรานะ <laughs> นั่นว่าแล้วโมเมน ไม่ใช่เราอ่ะเอ้ย แสดงว่ามันสตาร์ทที่100 วิแน่ๆเลยเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวเลขฝั่งซ้ายเนี่ยมันเสีย มา FC อย่ามาเจอกันตอนรถวิ่งดีกว่านะ ครับก็มาต่อครับ FC นะ <coughs> ก็ไฟเขียวสักทีนะ อ้าวบักห่านี่กลับรถว่ะ อ้าว มันจะเหยียบขึ้นทันไหมเอา เอ้ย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 อย่าเบียดดีแม็กก็เว้ย เนี่ย ไล่มันไปแล้ว เราไม่เกี่ยวนะ เรา <laughs> ช่วงนี้เราไม่มีตังค์เติมน้ำมัน FC <laughs> ไม่อยากเหยียบ นะครับ ไปเรื่อยๆชิวๆดีกว่า นี่ก็ถึงไหนเนี่ยเอ้ยถึงแยกกันนี่หว่าแป๊บเดียวเองนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทางอ่างศิลาเหมือนเดิมนะ นี่ก็6:30แล้วเนี่ย ตอนแรกก็ถ่ายคลิปนะเจอสาวๆเราเห็นนะเราก็เห็นเฉยๆนี่แหละเราไม่ได้แซวเขาไม่ได้ไปแซวผมหรอกนะผมก็ไม่ได้แซวเขานะ พอดีช่วงที่ถ่ายคลิป EP ก่อนจะถ่าย EP 1อะเห็น แล้วก็ช่วงมี EP 2มั้งผมแพนให้ชมอยู่ ที่ผมเห็นนะ แต่ว่าผมแพนห่างๆไง พอผมยืนอยู่ไกลก็คงไม่เห็นเขาใกล้ๆหรอกนะ ช่วง EP 2อะเห็นดีเลยนะ เอาเฮ้ย ลืมปิดไฟตัดหมอกอยู่วะ เจอสาวก็โอ้ ตอนผมถ่าย EP 2มาผมเจอเขาแต่ตอนนั้นน่าจะตี 5กว่าๆนะ คิดว่าตอนนี้กลับไปไม่น่าจะเจอถ้าเจอนี่แปลก มันสว่างมากแล้วเนี่ย นะ สว่างมากแล้วนะ นี่มัน 6:30แล้วเนี่ยนะ เอาง่ายๆอ่ะมันชั่วโมงครึ่งแล้วนะ ก็คงจะนั่งอยู่หรอกก็คงกลับไปนอนแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมนักเรียนจะไปโรงเรียนแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมตอนแรกที่ตั้งใจไว้เนี่ยรอบเนี้ยจะไปถ่ายวนภาก่อนเดี๋ยวจะกลับมาบางแสนนะ น้ำมันรถก็มีน้อยด้วยก็คงถ่ายแก้ก็คงต้องกลับบ้านเลยละมั้งดูจะทรงละนะครับ อะไรวะ เราไปทางนี้นะ FC ดิบเลยดิบ ตั้งไว้จ้ะ โอ้สงสัยนักเรียนเข้าทางนี้ลืม เขตทางเข้าโรงเรียนเขานะ โรงเรียน อ่างศิลาพิทยาคมนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆไอ้เนี่ยแหละไอ้ ตลาดอ่างศิลาเลยเนี่ย นี่ตลาดอ่างศิลาก็อยู่ซ้ายมือเนี่ยนะ นี่ขนาดแค่ถ่ายจาก สะพานใหม่มาจนถึงเนี่ยนี่ก็7-8 นาทีแล้วอ่ะ FC ก็ลองคิดดูว่าไหนผมก็ไปถ่ายคลิปตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่ง ไหนก็วิ่งรถไหนก็เวลาวิ่งรถเราอีกอ่ะ มันจะไม่ให้มันชั่วโมงครึ่งได้ไงนะครับนะ จุดแต่ละที่บางครั้งเราทำคลิปอ่ะเราใช้เวลานะ ใช้เวลานะครับ ฝนลงเริ่มลงเม็ดหนาแล้ว FC ผมไม่ค่อยอยากปัดละปัดแล้วมันลายนะ ยางที่ปัดแล้วผมมันปัดไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ FC ที่สังเกตก็คือจะเห็นว่าผมวิ่งเร็วกว่าเดิมนิดหน่อยนะ คือผมก็ speed นะนิดหน่อยเพราะว่า เนาะเราจะรีบทำเวลานะ เราต้องกลับไปถ่ายที่วอนภานะ ก็คือถ่ายเสร็จแล้วก็ให้มันแล้วไปนะ เราจะได้รู้ดูว่าถ่ายตรงไหนต่อนะ ถ่ายตรงไหนต่อถ้าไม่ถ่ายไม่ถ่ายก็กลับบ้านแค่นั้นนะครับนะไม่ยากอะไร นะ เพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยก็มาถ่ายมืดๆเราไม่ได้ถ่ายช็อตที่สว่างสว่างเนาะ รอบนี้ก็เลยขอทำเวลานะสักหน่อยหนึ่ง ก็ เดี๋ยวสัก เดือนกันยานะที่ผมบอก ไปในกี่ EP ที่ผ่านมาไม่รู้เนี่ย ถ้าได้มีโอกาสมาก็ มาเจอด่านก็เจอด่านอะ ที่เคยเจอมันจะเป็นด่านตรวจไอ้นี่ไงไอ้แอลกอฮอล์นะ ตรวจก็ตรวจไปนะ มันไม่ใช่ด่านจับรถอ่ะ เดี๋ยวจะถ้าได้ไปคอนโดนะก็ช่วงที่ว่าผมเอารถไปให้ช่างเขาเช็ค ความเร็วแหละว่าต้องซ่อมกี่บาทใช่ไหมที่กรุงเทพ ก็เดี๋ยวกลับขาใกล้กลับมาเนี่ยต้องดูนะว่ามันเวลาดูอะไรด้วยนะ คิดไว้ถ้าได้มาถ่ายก็ เดี๋ยวจอสนะสัก ตี 2:20นะ ตี 2:20นะครับ ตี 2:20ออกมานะ ถ้าผมออกมาตี 2:20ก็มาถึงเร็วนี่อย่างเนี้ยผมก็มาถึงเร็วนะถือว่ามาถึงเร็วมากๆเลย ทุกครั้งมาก็ เกือบตี 5ก็ตี 5หน่อยๆนิดๆนะ แต่รอบที่เดียวมาสายจริงนะเพราะว่าผมตื่นมาก็ตี 3กว่าใช่ไหม แล้วก็ มา ก็คือมาถึงรามอินทราก็ตี 3:30ก็มาถึงนี่ก็เกือบตี 5เอ้ยประมาณตี 5:20เนี่ยอย่างรอบเนี้ยผมมาเนี่ย ผมวิ่งกลับมาทางในตัวเมืองแปดริ้วนะผมไม่กล้าวิ่งทางอื่นผมกลัวหลง นะกลัวหลงแล้วกลัวเจอด่านด้วย ก็เลยมาทางที่เราคุ้นๆดีกว่าก็คือตีรถมาทำแปดริ้วใช่ไหมก็ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงหนึ่ง เพราะผมตีรถมาทำแปดริ้วมา วนเข้าพนัสแต่บางคนก็ งงมาทำไมทางนั้นก็ไม่รู้อะผมชินทางเนี้ย ผมไปผมมาแล้วผมไม่หลงอะ นะผมไม่เคยไปทางอื่นเลยพูดตรงๆนะ เคยตั้งชีวิตไปทางอื่นทีหนึ่งนะ ก็คือให้ชีวิตนำเรา สุดท้ายแม่งก็นำเรามันก็เหมือนจะไปถูกนะแต่สุดท้ายแม่งไปเจอรถชนกัน ผมว่าจะกลับยังไง ตอนนั้นประมาณตี 2:30มั้ง ผมก็ตั้ง GPS กลับมาที่โรบินสันในตัวเมืองแปดริ้วแล้วผมก็วิ่งแม่งเส้นสุวินทวงศ์เหมือนเดิม นี่ก็มันเชิดไปทางนี้ผมอ่ะ อย่างนี้ ก็จะได้นะ มาถึงนี่แล้วอ่ะเดี๋ยว ผมขอไปที่วอนภาก่อนนะ สาวสองคันนั้นน่าจะไม่อยู่นะ โอ้ สาวคนบิ๊กไบค์ แต่เช้าเลย คนออกแล้ว FC เช้านะ6 โมงนะจะ7 โมงแล้วนะครับ ฝนตกแน่ๆเลยแหละยังไม่มีแดดเลย นะ แต่ลมข้างนอกแรงมากนะดูจากทรงแล้วเนี่ย ดูจากใบไม้ ใบจากต้นมะพร้าวนะ บางแสนสว่าง FC เดี๋ยวผมไปวอนภาก่อน เห็นไหมนี่จาก ผมถ่ายเลยจากจุดเริ่มของ สะพานใหม่ นี่ถ่ายกันมาบางแสนนี่ก็15 นาทีนะ FC ก็ลองคิดว่าก็จะถึงวอนภาเนี่ย เผลอๆมี20 นาทีอ่ะนะ โอ้สว่างมากแล้วปิดไฟหรี่ก็ได้มั้งวะ เออสว่างแล้วเนี่ยสว่างมากแล้วนะ เฮ้ยคิดถึง FC บางแสนเนี่ยเออนานๆมาทีเนาะ โอ้ตั้งแต่ขึ้นปี 2025 มานี่โอ้ไม่มีโอกาสได้มาเลย FC เอ้ย โอ้ MY สีแดงสีประตูจอดโชว์นะ <laughs> แดงแปรดเลย แต่ผมชอบสีน้ำเงินนะ MY สวยส่วนตัวนะมันสวยดี แต่ส่วนตัวนะตัวเองอ่ะ ไม่ค่อยได้ชอบสีอะไรพิเศษนะ ถ้าชอบก็น่าจะเป็นสีชมพูนะครับ นะใครที่ FC คนไหนเคยเรียนก็จำได้ไหมนะจำได้ก็คอมเมนต์มานะ ว่าตอนสมัยเรียนตัวเองอยู่สีอะไรนะครับ แต่ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนใกล้บ้านที่เนี้ย ที่อำเภอที่อยู่นี่ก็ จำได้เลยอยู่สีเขียวนะครับ อยู่สีเขียวมาจน จบม.3 อ่ะแต่แล้วก็ขึ้นม.ปลายจำไม่ได้อยู่สีอะไร จนตัวเองอยู่กศน.ก็ยังลืมเลยนะ <laughs> กศน.มันไม่ได้ไปบ่อยนะ ตอนแล้วก็ตอนที่เรียนอยู่ม.4 ก็เรียนแป๊บเดียวนะ ไม่ไหวก็ออกนะครับ ผมบอกเลยนะบางคนก็เอ้ยไม่คิดดีๆอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเลยเด็กอะด้วยความว่ามันเป็นเด็กอะใช่อยู่ว่าวัยนะมันเป็นวัยรุ่นแล้ว แต่มันก็ถือว่าเป็นเด็กอะบางครั้งอะมันคิดไม่ออกหรอกว่าตัวเองมันจะต่อสายอะไร มันจะเรียนยังไงนะ แต่ผมเนี่ย ที่ผมไปเรียนม.4 ก็เพราะว่า ก็คือแฟนเก่าเนี่ยก็คือบอกเอ้ยมันเรียนง่ายอย่างนั้นอย่างนี้ไอเรียนได้ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เลยลองไปเรียนดูนะ สุดท้ายยายหมดเงินไปตั้งหลายพัน ค่านั้นค่านี่ เรียนไม่ไหวก็ออกเด้อเนาะ แต่ผมไปเรียน นานอยู่ก็ไปเรียนได้แป๊บหนึ่งอะประมาณ3 อาทิตย์มั้ง แล้วผมก็ออก ไอ้นี่มันจะเขาจะจอดทางไหนของเขาเนี่ย เอาไปทางไหนเอา ไอ้ห่าแม่งไม่มีไฟเลี้ยวไงวะไอ้เวรเอ้ย ขับรถได้แบบส้นตีนมากเลย ขับอย่างเงี้ยโดน10 ล้อเหยียบไปไวเด้อ เนี่ยทางนี้อีกแล้วเนี่ย กุกกักกุกกักกุกกัก รถอะไรวะเนี่ย รถตำรวจ อ๋อเทศกิจ โอ้นั่นผมว่าแล้วนะบอกแล้ว มันไม่ได้ใกล้ๆนะ ไกลนะแล้วใช้เวลาด้วย จากสะพานใหม่มาถึง วอนภาเนี่ยตอนนี้20แล้วกว่าจะถึงที่จอดรถอีกนะ เผลอๆอ่ะ เผลอๆมี25 นาทีอ่ะ โดยรวมก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะเห็นไหมล่ะที่ผมไปถ่ายอ่ะ ผมบอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันไม่ใช่นะครับนะ แล้วไหนก็ต้องลงไปถ่ายคลิปเลยมันก็ยาวอีกยาวอีกใช่ไหมล่ะ มีนักออกกำลังกาย กลับบ้านตอนนี้ก็ไปรับแม่ไม่ทันหรอกนะดูทรงก็ กลับไปบ้านก็ไปเอามอไซค์มาคืนนะเพราะวันนี้ผมให้หลานตัวเวนไปรับแม่ให้นะ เนี่ยนะ FC เห็นไหมทางมันเป็นอย่างเงี้ยเลยนะ ทางมันเป็นอย่างเงี้ยเวลารถวิ่งก็ตึ๊ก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 ดิ มันไม่ใช่ลาดยางแล้วก็ไม่ใช่คอนกรีตนะ เนี่ยข้างนอกเขาได้ยินอยู่แล้วเนี่ยกระบะคอนชิบหายเลยเนี่ย โอ้ย สาวสาว นี่เผื่อเราติดลมเนี่ยเผื่อเราหลงเนี่ยเผื่อเราลืมเนี่ยจะขี่ไปกลางๆไม่ได้เราต้องเบียดอย่างนี้นะนี่ ถนนนี้ไม่แค่เลนสวนนะสองเลนนะครับ เอ้ยวอนภาเปิดอย่างน้อเนาะ มา EP แรกๆที่มา FC ที่ดู EP แรกๆมาก็น่าจะรู้นะว่าก็ผมมาถ่ายวอนภาไม่เปิด นะครับนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสาคว่ำแม่งเกือบเหยียบของก็แล้วนะ สาวไปแล้วสาว โอ้ นี่จะ7 โมงแล้วเนี่ย FC น้ำมันรถ <laughs> เหลือขีดแรกพอดีเลย สงสัยกลับไปถึงบ้านเนี่ยต่ำกว่าขีดแรกแน่นอนนะครับ ไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะมีแต่เอาน้ำมันคาถังมาเนี่ยนะ เอ๊ะตอนนั้น เวลาผมมาจอดตรงนี้แหละ EP 2มาถ่ายคลิป เปิดอย่างเนาะเฮ้ยวอนภาเปิดแล้วเปิดแล้ว มีคนเข้าไปแล้วเนี่ย เปิดแล้ว FC อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ